สวัสดีครับ สวัสดีผู้ปกครองและก็นักเรียนโรงเรียนเบญจมราชาลัยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการเลือกแผนการเรียนนะครับในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เราไม่สามารถมาประชุมผู้ปกครองกันได้ แต่ทางโรงเรียนก็ตระหนักถึงข้อมูลความสำคัญของการเลือกแผนการเรียนที่ผู้ปกครองควรจะได้รับรู้รับทราบนะครับทางโรงเรียนก็ได้มีการจัดทำข้อมูลต่างๆเป็นระบบออนไลน์เพื่อให้ผู้ปกครองได้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้ผู้ปกครองก็คงได้รับทราบข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ข้อดีข้อเด่นของแผนการเรียนต่างๆ จากทางโรงเรียนไปแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลของทางงานแนะแนวนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอในส่วนของเอกสารคู่มือของการเลือกแผนการเรียนนะครับ หน้าตาของเอกสารคู่มือการเลือกแผนการเรียนนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะอัปโหลดไว้ให้ผู้ปกครองได้ศึกษา แล้วก็นักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับฝากย้ำนะครับว่าอยากจะให้ผู้ปกครองและก็นักเรียนศึกษาคู่มือตัวนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจแล้วก็ได้รับรู้ถึงแผนการเรียนต่างๆ หรือว่ารูปแบบของการเลือกแผนการเรียนของทางโรงเรียนนะครับ ข้อมูลจะอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเมื่อเราเรียนจบม สาม นักเรียนที่จบม สาม ไปแล้วเนี่ยก็ ก็จะนำไปสู่เรื่องของการเรียนในระดับม.ปลาย ซึ่งก็จะมีแผนการเรียนต่างๆ ให้เราเลือก ซึ่งก็จะเป็นการตัดสินใจของนักเรียนและผู้ปกครอง ซึ่งควรจะต้องตัดสินใจร่วมกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราให้ผู้ปกครองและนักเรียนได้ศึกษาข้อมูลเหล่านี้ แล้วก็นำมาตัดสินใจร่วมกันนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนของเรานะครับก็จะมีแผนการเรียนทั้งหมด ห้า แผนการเรียนสำหรับคนที่อยากเรียนแผนการเรียนสายสามัญนะครับ มีแผนการเรียน วิทย์คณิต ศิลป์คำนวณ ศิลป์ภาษา ศิลป์ภาษาก็จะมีภาษา ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส แล้วก็จีนนะครับ ข้อมูลก็จะอยู่ใน วิดีโอแล้วก็อยู่ในคู่มือเรียบร้อยแล้วนะครับ ศึกษาก่อนที่ไปตัดสินใจในการเลือกแผนการเรียนด้วยนะครับ ต่อมาสำหรับงานแนะแนวนะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องของความสำคัญของการเลือกแผนการเรียนทำไมเราถึงต้องใส่ใจในส่วนของการเลือกแผนการเรียนนะครับ เนื่องจากเลยอย่างแรกมันเป็นอนาคตของนักเรียนที่จะต้องนำไปสู่การเลือกอาชีพในอนาคต เพราะว่าม.ปลายเนี่ยก็จะเป็นการเรียนเพื่อไปต่อยอดในการเข้าสู่ในมหาวิทยาลัยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่านักเรียนเรียนในสิ่งที่ตัวตัวเองไม่ชอบเนี่ยนักเรียนก็จะทนอยู่กับสิ่งที่นักเรียนไม่ชอบหรือไม่มีความสุขเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยไม่มีความสุขไปถึงสามปีและก็จะทำให้ผลการเรียนที่เราทำออกมาเนี่ยก็ทำออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ และมันก็จะส่งผลเป็นวงลูกโซ่ไปถึงอนาคตของเราเนื่องจากนะครับ ถ้าเราไม่ได้เรียนในสิ่งที่เราถนัด มันจะทำให้เราเนี่ยทำผลงานหรือว่าผลการเรียนออกมาได้ไม่ดี แล้วก็คะแนนที่ได้มามันก็จะ ไม่ดีตามไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะส่งผลลูกโซ่ยังไงก็คือจะส่งผลไปสู่การเลือกอาชีพในอนาคต หรือว่าการเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัย เนื่องจากการสอบเข้าในมหาวิทยาลัยในรูปแบบ ที แคส ที่มีทั้งหมด สี่ รอบเนี่ยมันใช้คะแนนทั้งหมดทั้งใช้เกรดทั้งหมดในในการเข้าเรียนเนี่ยทั้ง สี่ รอบเลย ไม่ว่าจะเป็นรอบ Portfolio ก็ใช้เกรดในโรงเรียนไปยื่นพร้อมกับผลงาน รอบของโควต้าก็จะมีเกณฑ์อยู่แล้วว่า ถ้าเรามีผลการเรียนเท่านี้เราถึงจะสมัครได้ รอบ รับตรงร่วมกันหรือว่ารอบ admission ที่เอามารวมกันเนี่ยเป็นรอบสามเนี่ยก็จะต้องใช้ผลการเรียนในการคิดค่าคะแนนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากๆถ้าเราเรียนในสิ่งที่เรา ถนัดหรือทำได้ดีมันก็จะส่งผลกับผลการเรียนหรือคะแนนของเราได้นั่นเองนะครับและสิ่งสำคัญเลยนะครับบางมหาวิทยาลัยกำหนดว่าจะต้องรับแผนการเด็กในแผนการเรียนเหล่านี้เท่านั้นที่เข้าเรียนต่อในคณะของเขาเองเพราะฉะนั้นก็ฝากให้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งครูได้ทำข้อมูลเหล่านี้ไว้ในคู่มือของของงานแนะแนวแล้วนะครับสามารถศึกษาได้ว่ามีมหาลัยไหนและก็คณะไหนที่เขามีการจำกัดการรับนักเรียนในแผนการเรียนต่างๆเข้าไปนะครับจะได้ไม่ส่งผลกับการขอย้ายแผนการเรียนของนักเรียนม.ม.ปลายนะครับซึ่งก็จะมีนักเรียนมาขอย้ายแผนการเรียนอยู่เป็นประจำเนื่องจากพอเรียนไปแล้วเกิดความไม่ชอบหรือไม่ใช่ในสิ่งที่ตัวเองเลือกไว้อะไรต่างๆพวกนี้มันไม่สามารถให้นักเรียน เลือกย้ายแผนการเรียนได้แบบ ตลอดเวลาเนื่องจากเลยมันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากว่า เราต้องตัดสินใจให้ดีตั้งแต่ตอนนี้เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดนะครับเมื่อวันหนึ่งที่เราต้อง ขอย้ายแผนเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องเกิดเหตุการณ์ที่เราจะต้องมาขอย้ายแผนทีหลังเพราะมันก็จะเป็นปัญหาตามมาเนื่องจาก บางที โครงสร้างรายวิชาของแผนการเรียนแต่ละแผนการเรียนก็ไม่เหมือนกันนะครับจำนวนนักเรียนที่อยู่ในห้องเรียนอาจจะเต็มอยู่แล้วอะไรต่างๆพวกนี้มันก็ไม่สามารถทำให้เราย้ายได้ตลอดเวลาหรือตามความ สะดวกใจของเราก็ต้องขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยด้วยนะครับผม อ่ะทีนี้ครูจะมาพูดถึงรูปแบบของการเลือกแผนการเรียนนะครับรูปแบบของการเลือกแผนการเรียนเราจะมี อันดับไว้ให้เราเลือกทั้งหมดห้าอันดับซึ่งเรามีแผนการเรียนทั้งหมดห้าแผนการเรียนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกแผนการเรียนลำดับที่หนึ่งถึงลำดับที่ห้าโดยที่จะต้องเลือกไม่ซ้ำกันนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราเลือกแผนการเรียนศิลป์ญี่ปุ่นเป็นอันดับหนึ่งนะครับอันดับสองเราเลือกศิลป์คำนวณอันดับสามเราเลือกศิลป์ฝรั่งเศสอันดับสี่เลือกศิลป์จีนอันดับห้าต้องเป็นเลือกศิลป์ ต้องเป็นวิทย์คณิตเท่านั้นนะครับก็จะครบทั้งห้าแผนการเรียนและก็ห้าลำดับเพื่อให้ ผลประโยชน์ของนักเรียนเองนั่นแหละเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่านักเรียนเลือกในแผนการเรียนที่หนึ่งนะครับแล้วเราไม่ได้เข้าแผนการเรียนเนื่องจากอาจจะมีนักเรียนเลือกเยอะแล้วมันเต็มห้องแล้วเพราะ คัด คุณสมบัติแล้วเราอาจจะไม่ผ่านเกณฑ์อะไรต่างๆพวกนี้เราก็จะมาดูในลำดับที่สอง สาม สี่และห้าตามลำดับต่อไปเพราะฉะนั้นก็ฝากผู้ปกครองและก็นักเรียนนะครับเลือกแผนการเรียนให้ครบทั้งห้าลำดับและห้าแผนการเรียนโดยที่ไม่ซ้ำกันนะครับในส่วนของ หน้าตาของแบบฟอร์มของการเลือกแผนการเรียนในปีนี้นะครับเราจะเลือกผ่านระบบ Google Form นะครับซึ่งหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครูอยากจะให้นักเรียนศึกษาแล้วก็อ่านคำชี้แจงก่อนให้เรียบร้อยกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็มาสู่ ลำดับของการเลือกแผนการเรียนก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับลำดับที่หนึ่งเลือกอะไรก็กดติ๊กไปลำดับที่สองเลือกอะไรก็กดติ๊กไปจนถึงลำดับที่ห้าเสร็จแล้ว อย่าลืมนะครับใส่ข้อมูลของผู้ปกครองด้วยนะครับเพราะว่าผู้ปกครองก็เป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจของนักเรียนนะครับใส่ข้อมูลของผู้ปกครองรวมถึงเบอร์โทรของผู้ปกครองให้เรียบร้อยนะครับก็ เสร็จสิ้นกดส่งนะครับงานแนะแนวได้รับข้อมูลของนักเรียนครบถ้วน เสร็จสิ้นภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็จะส่งส่งต่อให้กับงานวิชาการเพื่อให้คณะกรรมการได้มาคัดนักเรียนเข้าแผนการเรียนแล้วก็จะประกาศผลการเข้าแผนการเรียนให้กับนักเรียนได้รับรู้รับทราบขอให้นักเรียนได้เข้าแผนการเรียนในแผนการเรียนที่เราเลือกไว้และตั้งใจไว้แต่สิ่งสำคัญนะครับอยากจะให้เราเลือกในแผนการเรียนที่ตรงกับคุณสมบัติของเราให้มากที่สุด ตรวจสอบได้จากหนึ่งเลยสิ่งที่เราทำได้สิ่งที่เราถนัดและก็ผลการเรียนของเราเองเราสามารถดูได้จากผลการเรียนที่คุณครูแจกไว้ให้นักเรียนนะครับเราสามารถดูได้ว่า เราทำคะแนนในวิชาไหนได้ดีแล้วก็เรามีความสุขกับการเรียนวิชาไหน เพื่อมาประกอบในการตัดสินใจเพราะว่า มันก็จะส่งผลกับอนาคตอย่างที่ครูบอกไปในตอนต้นนะครับทำให้เราอาจจะทำได้ ดีแล้วก็ต่อยอดได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากผู้ปกครองและนักเรียนศึกษาข้อมูลก่อนที่จะเลือกแผนการเรียนด้วยนะครับสวัสดีครับ